สวัสดีครับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักของครูนะครับคุณครูชื่อคุณครูอภิสิทธิ์วงศ์ลำพันธ์ครับชื่อเล่นว่าครูแซมนะครับเป็นครูการศึกษาพิเศษนะครับอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องการบิดหมุนเกลียวนะครับผมวัตถุประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือเพื่อพัฒนานะครับทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับในการกำและบิดวัตถุนะครับผมมาดูสื่อการเรียนการสอนในวันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นสื่อหมุนเกลียวสำเร็จรูปนะครับผม ทางบ้านไม่มีนะครับถ้าผู้ปกครองไม่มีก็สามารถประยุกต์ใช้นะครับนี่ก็ที่ครูมาก็เป็นกระปุกครีมนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ปกครองนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก่อนนำมาใช้นี่ก็จะเป็นขวดน้ำนะครับผมขวดที่หาได้ตามบ้านนะครับ เป็นขวดเครื่องดื่มนะครับก็ได้นะครับครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับอยากจะให้ท่านผู้ปกครองนะครับการเรียนการสอนก็อยากจะให้สาธิตให้ผู้เรียนดูก่อนนะครับ นี่นะครับให้นักสาธิตให้นักเรียนดูนะครับเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ครับหากนะครับนักเรียนนะครับกล้ามเนื้อมือนะครับไม่แข็งแรงนะครับก็ให้ท่านผู้ปกครองนะครับจับมือนักเรียนทำนะครับก็ทำบ่อยๆก็จะเกิดความคุ้นชินนะครับกล้ามเนื้อมือก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับนักเรียนก็จะสามารถหยิบจับด้วยตนเองได้นะครับ ครับผม ครับเรียบร้อยนะครับผม ลองมาดูสื่อที่เรานำมาประยุกต์ใช้นะครับเช่นกระปุกครีมนะครับผมนี่ก็จับให้ตรงนะครับแล้วก็หมุน ก็จะเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้มาดูขวดนะครับนี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้พอหมุนเข้าได้นะครับ ดีแล้วก็สอนให้หมุนออกนะครับก็เพียงแค่หมุนคลายออกนะครับ ถ้าผู้ปกครองเช็คดูก่อนนะครับว่าหมุนเข้าแน่นมากเกินไปไหมนะครับก็เป็นการ ตรวจเช็คด้วยนะครับไม่งั้นก็นักเรียนก็จะไม่สามารถออกได้นะครับถ้ามันแน่นเกินไปนะครับก็ให้อยู่ในความพอดีนะครับ กระปุกครีม นี่ครับผมอันนี้เป็นกระปุกอันนี้เป็นขวดนะครับ ขวดน้ำก็เหมาะให้เหมาะสมกับผู้เรียนนะครับเล็กกลางใหญ่ตามความเหมาะสมนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของการบิดและหมุนเกลียวนะครับผมเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ